ก่อนที่เราจะเปิด เนี่ยนะคะลังนี้ให้ชมนะคะ ผักหวานของเรานะคะ เราก็ขอทำความสะอาดก่อนนะคะเพราะรก รกมากเลยทำความสะอาดก่อนนะคะ ทำเมื่อวานนี่ค่ะได้แค่นี้เดี๋ยววันนี้จะทำให้เสร็จก่อนนะคะ ก่อนจะเปิดให้ชมว่า ผักหวาน2 เดือนมันไปถึงไหนแล้วนะคะ ไม่ใช่มา แหกตากันว่า เพาะผักหวานปลูกผักหวานนะคะ ผลงานมันถึงไหนแล้วนะคะเรามีผลงานค่ะเพื่อนๆจ๋า สักครู่เดียวนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราจะมาเปิดดูไอ้นี่นะคะ ดู ผักหวานที่เราปลูกไว้นะคะหลังจากที่เราเพาะ เมล็ดมันนะคะตั้งแต่2 เดือนที่แล้ว งอกรากงอกอะไรแล้วเรามาปลูกไว้ที่นี่นะคะ โดยที่ ตรงนี้ไม่มีพืชพี่เลี้ยงนะคะแต่เราเอา ก้านมะพร้าวมาบังให้มันนะคะ เห็นไหมคะเนี่ย จะมาชมไปพร้อมกันเลยนะคะ มาค่ะมาเปิดเลย ตรงข้างๆก็จะมี อันนี้นะคะมันม่วงนะคะ เราเอาหัวมันมาเพาะดู มันก็งอกนะคะก็มีสับปะรดอยู่สามต้น แล้วอันนั้นมัน เหลืองนะคะมันแครอท ก็มาเพาะเหมือนกันเดี๋ยวเราจะปลูกบริเวณนี้แหละค่ะใกล้ๆกับผักหวาน มาชมผักหวานเลยค่ะ ต้นแรกอยู่ข้างต้นกล้วยนะคะมีต้นกล้วยเป็นพี่เลี้ยง เพื่อนๆเห็นไหมคะ กำลังงามเลยค่ะ กำลังออกเนี่ย เม็ดของมันยังอยู่เลยนะคะนี่ กำลังออกยอดค่ะยอด งามเลยค่ะ หลุมที่1นะคะ ที่จริงเรามีสี่เม็ดนะคะโอ้นี่ ต่อมัน งามค่ะงาม นี่นะคะ หลุมที่สองเพื่อนๆจ๋าดูนะคะนี่หลุมที่สอง กำลังใบมาเลยนี่ นะคะ งามค่ะงามมากๆเลยนี่เห็นนะคะ เดี๋ยวเอาเพื่อว่าจะเปิดออกนิดนึง หลุมที่สองแล้วนะคะ หลุมที่สามเดี๋ยวไม้ออกนิดนึง แดดจัดจัดค่ะวันนี้แดด แต่ต้นนี้ไม่ใช่นะนี่ นี่สองต้นใช่ค่ะนี่สองต้น นี่เห็นไหมคะ สองต้นนี่ กำลังงามเลย นี่ก็กำลังงามนี่สองต้นนี้ ได้ผล นะคะ นี่ค่ะ เอามือบังเพื่อนจะได้เห็นนะคะนี่ สำเร็จค่ะสำเร็จ เดี๋ยวเรามีกี่หลุม1 2 3 4 5 6 7ตรงนี้7หลุมนะคะเพื่อนๆ7หลุม นี่ก็กำลัง อุ้ยแต่นี่มีรอย จิ้งหรีดนะคะนี่มากิน อันนี้ก็ เหมือนกันโดนจิ้งหรีดกินเหมือนกันนะคะนี่เพื่อนๆอีกต้นหนึ่งอยู่นี่กำลัง งอกมานะคะ เยี่ยม ผลสำเร็จแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวเราจะปิด เอาตะกร้าปิดไว้เหมือนเดิมนะคะ ตะกร้างวมไว้เหมือนเดิมแล้วก็ เปลี่ยน ใบมะพร้าวนะคะใบมะพร้าวอันเก่ามันก็กรอบแล้วนะคะเราจะเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ เพื่อนๆจ๋า ก่อนอื่นเราจะปิดตะกร้าก่อนนะคะ ร้อนค่ะร้อนร้อนมากเลย อันนี้ต้นเก่ามันนะคะเพื่อนๆ ต้นเก่าที่เราเคย ปีนขึ้นเก็บให้เพื่อนๆชมกันนะคะ นี่ต้นนี้ แล้วก็นี่หลังจากชมกันแล้วนี่เปลี่ยนหลังคาใหม่ให้นะคะ เพราะแดดมันร้อนมากนะคะ เราไม่มีพืชพี่เลี้ยงก็เลย เนื่องจาก ที่เราแคบนะคะ อันนี้ปลูกไว้ในรั้วบ้านเลยนะคะเพื่อนๆ ก็เลยเอาก้านมะพร้าวมาบังให้นะคะ ข้างๆเรามีต้นกล้วยเป็นพี่เลี้ยงนะคะ แล้วก็ยังปลูกต้นกล้วยอีกต้นหนึ่งตรงนั้น ก็ รอเวลานะคะ อีก2 เดือนเจอกันใหม่ค่ะ เพื่อนๆจ๋า วันนี้มาอัปเดตผักหวานที่เราปลูกไว้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ Madam Kapi Tanner นะคะ เราจะอัปเดตอีก2 เดือนต่อไปนะคะเพื่อนๆว่ามันจะโตขนาดไหน คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ